โอเคครับผมสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเจ้าชายสุ่มแหลกนะครับก็วันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะพามาดูเว็บนะครับก็จะเป็นเว็บ เอฟ เอฟ Spin Shop นะครับพอดีนะครับผมมาเจอเว็บนี้นะครับผมเพิ่งเคยได้เจอเว็บนี้เลยก็จะมาสุ่มเดี๋ยวจะเอาตังค์นะครับผมที่มีอยู่เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาดู นะครับว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า นะครับงั้นเราไปสมัครกันดูเลยดีกว่าครับผมวิธีการสมัครนะครับทุกคนนะผมก็ให้ใส่ชื่อนะครับผม นะครับก็ประมาณสี่ตัวนะครับสี่ตัว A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  ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมให้ใส่ให้เหมือนกัน นะครับสองอันให้เหมือนกันเลย โอเคกดสมัครสมาชิกเลยนะครับ นี่โอเคครับผมนี่ครับผมก็ได้แล้วนะครับผม ก็ใส่ไปครับผมแล้วก็ เข้าสู่ระบบครับโอเค เข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วนะครับโอเคครับผมก็จะ นี่เลยครับผมเข้ามาสู่หน้า เอฟ เอฟ Spin Shop นะครับบริการส่งของรางวัล Free Fire นะครับอัปเดตของรางวัลตลอดเวลา ใช้บริการตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับทุกคนครับก็ในเว็บก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ โอ้โหสีสวยน่าดูเลยมาดูวิธีการเติมเงินนะครับวิธีการเติมเงินการสุ่มแบบการเติมเงินแบบซองของขวัญนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ไม่รู้ นะครับหรือ สามารถคือไม่เติมไม่เป็นอ่ะเออก็สามารถไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับจะมีวิดีโอสอนอยู่แล้วก็ใส่ลิงก์ไปตรงนี้เลยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเติมกันดีกว่าครับโอเคเพื่อนๆครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็มีนะครับผมสองร้อยเครดิตนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไปสุ่มอะไรดีนะครับก็มาสุ่มรางวัลครับ ก็จะมีปืนการันตีเลเวลเจ็ด การันตีหมัดนะครับโอ้โห โอ้โห หมัดโคตรเยอะเลยทุกคน ก็เดี๋ยวครั้งหน้า ค่อยมาสุ่มละกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี หมัดนะครับก็นี่เลย โอเคเดี๋ยวไปสุ่มรหัสปักธงดีกว่าปักธงสุดโหดนะ ทุกคน หนึ่งครั้งนะคะผมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเครดิตนะครับทุกคนก็โอเคก็เดี๋ยวสุ่มเลยละกันนะครับว่ามันจะได้ หรือเปล่านะครับจะได้เช่าหรือเปล่าแต่ถ้าเช่าก็คุ้มแล้วนะสำหรับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเครดิตนะ ก็เลย ไอ้ ยังไงยังไงจะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า เฮ้ยยินดีด้วยทุกคน ได้รับอะไรเนี่ย คุณได้รับปักธงเหรอ แต่ไม่รู้ว่ากี่วันนะทุกคน เฮ้ย ได้รับปักธงเจ็ดวันทุกคน ก็นี่จะเป็น ไอ ดี นะทุกคน แล้วก็ password นะครับเจ็ดวัน ได้เอามาเล่นเจ็ดวันเลยทุกคนก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเครดิตนะครับ ก็ โอเค ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะปิด ไอ ดี ไว้นะครับ ก็ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูใน ไอ ดี กันเลยว่ามีอะไรบ้าง มีปักธงจริงๆหรือเปล่านะครับ ไปไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนครับผมก็ตอนนี้นะครับ เข้าไอ
Anyone got a clue?
ดีมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ นี่เลยนะครับผมจะมีท่าปักธง
Anyone got a clue? Anyone got a clue?
ตั้ง ตั้งด้วยทุกคนนี่
Anyone got a clue? Anyone got a clue?
เป็นไง ครับก็จะมีเป็นชุดผู้หญิงนะครับ
Anyone got a clue? Anyone got a clue?
แล้วก็หมัดนี้นะครับ แล้ว ก็ท่าปักธงนะ
Anyone got a clue?
เป็นชุด อันนี้ด้วยนะครับ
Anyone got a clue?
นี่ ดูดิมีของเยอะแยะมากมายเลย มีหัวไอ้นี่ด้วยนะครับ หัวไฮไลท์นะ นี่ดูดิ กางเกงไฮไลท์นะครับ แล้วก็ชุด ชุดหัวค้างคาวแต่เป็นหัวค้างคาวผู้หญิงเนาะก็แค่นี้ก็คุ้มแล้วดูดิดูชุดโคตรเยอะเลยทุกคน ก็นี่เลยนะครับ โอ เค
Anyone got a clue?
ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับ
Anyone got a clue?
อยากจะไปสุ่ม
Anyone got a clue?
ก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ